นี่คือหน้าบรรยากาศทางเข้างานนะครับผม ก่อนเข้างานเราต้องมาปั๊มแขนด้วยนะครับ เพื่อให้รู้ว่าเราเข้ามาแล้วแล้วเราก็จะไม่ออกไปนะครับ นี่ก็คือฝูงชนที่มากับเรานะครับผมก็มีประชากรเยอะมาก นี่คือชาวอินเดียนที่มารอพิธีเปิดนั่นเองนะครับผม นี่มีร้านของกินและร้านของฝากของขายนะครับ เราสามารถมาซื้อได้เลยนะครับ มีทั้งรูปภาพของที่ระลึกที่แบบว่าทำ handmade นะครับผมก็ถือว่าสวยมากๆเลย และนี่เราก็หิวมากเรามาดูของกินกัน นี่คือที่เราซื้อกันมานะ ของผมคือทาโก้อินเดียนนะครับผมก็หลักๆก็คือจะโรยเนื้อและชีสนะครับบนขนมปังนั่นเองนะครับ แล้วเราก็สั่งน้ำ sweet tea ก็หอมมากๆเลยนะ แล้วนี่ก็คือภาพบรรยากาศในงานนะ ก็ทุกคนก็จะเต้นล้อมวงกันนะครับ แล้วเราก็ขอร่วมวงไปด้วยนะครับผม แล้วก็ไปร่วมจอยด้วยนะครับ เอาดิ เอาดิ เออซีนี่ นี่ เอาสิ ก็ประมาณนี้แหละครับผม ก็เดี๋ยวเข้าสู่พิธีตอนจบนะครับ ทุกคนก็มาร่วมสนุกกันได้นะครับ พวกเขาไม่ได้ปิดกั้นที่ทุกคนมาเล่นนะครับ ก็จบงานประมาณนี้นะครับ ก็สวยงามมาก